แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนนท์ฟาติมานะคะ
สวัสดีค่ะ FairyKirana ค่ะ
อ่ะพูดถึงโปรเจกต์ของทั้งสองคนหน่อยค่ะ
ก็วันนี้พวกเรามาในโปรเจกต์ No Romeo ค่ะ
รักนี้ไม่มีโรมิโอค่ะ
Romeo ค่ะ ใช่ค่ะก็
เป็นซีรีส์
อืม
เป็นซีรีส์ของของช่องวันค่ะ
เป็นโปรเจกต์ใหม่นะคะ เห็นเขาบอกว่าเป็น sapphic เรื่องแรกของทาง่ช่องวันนะคะ
ใช
ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ที่บอกว่าเป็น เป็น girl love เรื่องแรกของทั้งคู่เลยไหม
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้
จริงๆอ่ะเราเราเคยแบบเล่นเล่นเล่นภาพยนตร์ด้วยกันมาก่อนเรื่องหนึ่งค่ะ ของไทยพี
ใช่ค่ะ
บี เอส แล้วก็มาต่อเรื่องนี้
อ่ะ อ่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะที่ได้มาโคจรเจอกันอีกครั้งได้มาเล่นกับแฟรี่อีกครั้งเพราะว่ารู้สึกเล่นแล้วก็คลิกมากค่ะกับแฟรี่ค่ะ แต่ว่า
เรื่องราวของเราทั้งสองคนในเรื่องมันเป็นยังไงบ้าง
ซีรีส์เหรอคะ เอ่อจะเป็นชื่อเรื่องก็คือ No Romeo ก็เหมือนแบบโรมิโอเขาก็จะมีความสัมพันธ์ที่แบบของทางครอบครัวโดนแบบเรื่องความรักกีดกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะของเราก็จะค่ล้ายๆกันใช่ไหม
ใช
เพราะว่าแบบอย่างในเรื่องอะค่ะแม่ของเราก็ไม่ถูกกัน
ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าทั้งสองบ้านไม่ถูกกันแล้วเหมือนเด็กๆในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้ว
มาเจอกันแล้วถ้าเกิดว่าพวกเราแบบชอบกันอย่างเงี้ยจะทำยังไงอะไร
ใช่ค่ะ
เรื่องราวความรักมันยังไงบ้างคะ
ใช่จะแบบผ่านอุปสรรคแม่ไปได้ไหมอะไรยังไงค่ะ
อ่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
มันจะมีความหวานความขมยังไงบ้าง
อันนี้อาจจะต้องรอติดตามค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการเอ่อทำบทแล้วก็กำลังจะเริ่มถ่ายค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เวิร์กช็อปไปบ้างแล้ว
เออมีบ้างมีบ้างที่เราไปแบบว่าเจอกับพี่กู่พี่เจี๊ยบอะไรอย่างงี้
เออ มีบ้าง ถ่าย ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
จะเริ่มจะเริ่มถ่ายทำกันช่วงไหนคะ
น่าจะ
ไม่แน่ใจอาจจะเป็น
เขาบอกว่าปลายปีนี้ไม่ก็ต้นปีหน้าค่ะ
เราสองคนเตรียมพร้อมกับกระแสยังไงบ้างเพราะว่าถือว่าเป็นเปิดประเดิมของค่ายเลย
โอ้ จริงๆเออเราไม่ได้คาดหวังอะไรกันมากค่ะแต่ว่าแค่อยากให้ทุกคนแบบมาดูหนังดูซีรีส์ของเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะฝากทุกคน
แต่ อืมต่อเลย
แบบฝากทุกคนแบบว่าเอ็นดูพวกเราแล้วก็เปิดโอกาสมาดูซีรีส์ของพวกเราด้วยค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คิดยังไงกับกระแส girl love ตอนนี้บ้าง
รู้สึกว่า
รู้สึกว่ามันก็เป็นคือแต่ก่อนอาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นเอ่อถูกสนับสนุนอะไรอย่างงี้มากค่ะแต่ว่าหนูรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันแบบว่าก็
หลายๆคู่ก็มีขึ้นมาเยอะมากๆแล้วก็
เออมันก็เป็นความรักของคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบผิดปกติอะไรหรือว่าก็แค่สองคนรักกันก็โอเคแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ร่วมงานกันเป็นเรื่องแรกอย่างเงี้ยต้องแบบ
เข้าหากันยังไงบ้างคะหรือว่าสนิทกันอยู่แล้ว
จริงๆเราค่อนข้างสนิทกันอยู่แล้วแบบเพราะเราก็เวิร์กช็อปด้วยกันมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะใช
ใช่
่
ผ่านตัว Flat Girls มาก่อนก็ Flat Girls ก็คือภาพยนตร์ของพวกเราค่ะ ที่กำลังจะ on ลงปีหน้าฝากติดตามนะคะ ก็
รู้ใจกันมากขึ้นไหม
ก็มากขึ้นเนาะ
คิดว่ารู้มากขึ้นแหละแบบ
<laughs>
มาเจอกันอีกเราอยู่ด้วยกันบ่อยมากค่ะช่วงนี้
ใช่ค่ะ
เห็นว่าช่วงนี้ตัวติดกันใช่ไหม
ติดจนพี่ๆเขาล้อแล้วอะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปไหนมาไหนไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยมากขึ้นด้วย
ก็ก็ด้วยค่ะแบบแต่ก่อนที่เวลาไปกองก็จะแบบอยู่กันที่กองแต่อันนี้เราก็มีออกไปแบบข้างนอกบ้างอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ เหงาเหงาก็รู้สึกว่ามีเพื่อนขึ้นมาค่ะ
เดินคะพี่ขอนิดนึง
ครับ
มีโอกาสได้ดู เอ็ม วี ของกับพี่บิวกิ้นเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ
อ๋อ
เอ็ม วี
อะไรคะ
พอดีมีโอกาสได้ดูผลงานล่าสุดก็คือเป็นนางเอก เอ็ม วี กับพี่บิวกิ้นเนาะเป็นยังไงบ้างคะกับสำหรับ เอ็ม วี นี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ คือหนูไม่คิดว่าหนูจะได้โอกาสใหญ่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ มันเป็นเหมือน เอ็ม วี ที่ส่งพี่บิวกิ้นไปเรียนที่ต่างประเทศของเขาด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ฝากความคิดถึงถึงแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า หนูแบบถูก คือพี่บิวกิ้นให้โอกาสหนูในโปรเจกต์ที่แบบสำคัญกับตัวเขามาก แล้วหนูก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ก็เลยแบบอยากให้ทุกคนไปฟัง Golden Hour ของพี่บิวกิ้นเยอะๆนะคะ แบบว่าพี่บิวกิ้นตั้งใจมากเลยค่ะ
หลายหลายคนบอกว่าบรรยากาศมันก็คืออบอุ่นเหมือนเป็นแบบพี่น้องเหมือน feel แฟนกันจริงๆแบบในกองแบบมันอบอุ่นไหมหรือแกล้งกัน
จริงๆในกองก็เป็นเอ่อพี่น้องเล่นสนุกด้วยกันเลยค่ะ แต่ว่าพอหนูว่าพี่พงษ์ผู้กำกับด้วยละค่ะ เหมือนแบบเขาก็จะบอกว่าอ่ะลองทำอย่างนี้ซิทำอย่างนี้ซิแล้วเหมือนแบบพวกเราก็ลองเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ว่ากระแสตอบรับตอนนี้คือดีมากส่วนตัวแบบดีใจไหมแบบมันจะมีบางฉากที่แบบเฮ้ยแกอันนี้มันแบบโอ้โหเขาเล่นได้เหมือนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ต้องขอบคุณคนตัดต่อด้วยค่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นที่เรา อ่าต้องต้องแสดงมัน feeling มันเป็นยังไง
รู้สึกว่ามันก็เป็นการ enjoy คือหนูชอบ enjoy ทุก moment ที่หนูได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรา enjoy แล้วแบบทุกคนก็จะ enjoy เองนะหนูคิดอย่างนั้นเลยอะค่ะ แล้ว
แล้วเราได้มีโอกาสดู เอ็ม วี หรือยัง
มีโอกาสได้ดู
ดูแล้วค่ะ
เป็นยังไง
เขินสิคะ
เป็นยังไงเราเราจิกหมอนไหมคนอื่นได้โดนไหม
ชอบแบบอุ้ย อย่างเงี้ยค่ะชอบมากแล้วหนูก็ชอบแบบพี่บิวกิ้นอยู่แล้วเป็นแบบศิลปินที่แบบ
ใช่ค่ะเป็น
สุดยอดค่ะ
เป็น feel หวานเป็น feel ธรรมชาติ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้ว เอ็ม วี นี้แบบตลกด้วยแบบ
แล้วหนูก็ไม่คิดว่าแบบเขาจะตัดอะไรตลกตลกออกมาเยอะขนาด
ได้เห็นอีกมุมหนึ่ง
กลายเป็นว่า
นี้เนอะ
เรียกว่าตกแฟนคลับของฝั่งบิวกิ้นมาได้เยอะเลยนะ
เรียกว่าเป็นความธรรมชาติมากๆของพี่บิวกิ้นมากกว่าค่ะที่แบบอาจจะเคยได้เห็นน้อยปกติอาจจะเห็นพี่บิวกิ้นร้องเพลงออกงานอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบตัวตนของพี่บิวกิ้นก็ ขนาดตอนที่หนูแบบถ่ายกับเขาหนูยังรู้สึกว่าเออเขาแบบไม่หยิ่งเลยขนาดเขาดังขนาดนั้นเขาน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เวลาเวลาเราเล่น เอ็ม วี กับใครหลายๆคนก็จับจิ้นกับตลอดเลยแต่ก่อนตอนนั้นก็พี่เจ้าขุนใช่ไหม
เหรอคะ หนูว่า หนูว่าทีมเขาเก่งด้วยค่ะแล้วก็ อย่างที่บอกค่ะแบบว่าตอนเล่นก็สนุกค่ะแบบพยายามแบบให้มัน enjoy กับทุก moment อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นที่สาธารณะ
เหรอคะ
แล้วเดี๋ยวก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ของคนใช่ไหมก็จะแบบปังแน่ๆถูกไหม
แล้วแหละ สาธุ
สาธุค่ะ
ค่ะ
โอเคจะให้ฝากโปรเจกต์ของพวกเราทั้งสองคนในปีหน้าบ้างนะคะ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากผลงานของพวกเรานะคะ ทั้ง Fat Girl ภาพยนตร์แล้วก็เรื่องนี้ด้วยค่ะโรมิโอ No Romeo รักนี้ไม่มีโรมิโอค่ะ
โรมิโอค่ะ ก็ฝากพวกเราด้วยนะคะฝากเอ็นดูพวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะแบบว่าใหม่กันมากๆแต่ว่า
ใช่เราตั้งใจ
สู้
เราตั้งใจทำงานใช่ไหมพวกเรา
ๆเดี๋ยวตั้งใจทำงานค่ะ ค่ะ